สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและกลับมาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันจ้า มาพบกับแนวทางฮาแนวทางฮานอยมัดรวมจากวันที่ยี่สิบเก้า วัน วันอังคารจ้าเดือนสิบเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าเมื่อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับผล ฮานอยมัดรวมของวันที่ยี่สิบแปดวันจันทร์จ้า เด่นไปที่สองแปดวิ่งลูดจ้าสำหรับมัดรวม ผลน้อยรอบแรกเฉพาะกิจ บนเก้าหกเก้า พลาดไปสองตัวล่างรอบเฉพาะกิจสองสามอ่าสำหรับเลขพี่น้องเมื่อนี้สองสามตัดออกมาสองสามเนาะเขาเด่นสองวิรุสองจะสำหรับเฉพาะกิจสองตัวล่างจะตัดปุ๊บมาปั๊บ จับเลขสูงมาเลขต่ำ สำหรับรอบพิเศษจะหาหนึ่งสี่ สองตัวล่างรอบพิเศษ เจ็ดหาสำหรับพิเศษเขา หาเจ็ดจะสองตัวล่าง เน้นผิดตัว สำหรับออยู่ชุดกันเนาะสำหรับหาเจ็ดเจ็ดหาจ้ะสำหรับหาหนึ่งของเฮาบนนี่ก็มาลักร้อยลักสิบเนาะ สำหรับรอบ วี ไอ พี จ้า สี่สองเจ็ดเข่าตรงตรงจ้า สองเจ็ด รอบปกติ เด่นสองรุดสองมา สำหรับสองตัวล่างรอบปกติสองหนึ่ง ชุดเด่นของเฮาเด่นสองวิรุธสองมาเด้งเด้งจับคู่พลาดไปจ้ะโอ้โหไปเหล็กสูงเขามาเหล็กต่ำเนาะ สำหรับรอบ วี ไอ พี จ้า บนหกสี่สี่อ่าสำหรับแนวทางของเฮาเมื่อวานถ้าจำโบพิษนี่คือมีเบิ้ลเนาะแต่ว่าเบิ้ล พี่ตัวจะเบิ้ลสองสองกับหนึ่งหนึ่งมาเบิ้ลสี่สี่สำหรับเจ็ดเจ็ด แปดแปด สำหรับแปดแปดก็คือเด่นชนเนาะจะเด่นชนกับน้อย วี ไอ พี สำหรับเด่นแต่ละรอบแต่ละน้อยก็คือซุน สองสองกับหนึ่งหนึ่งมาสี่สี่เนาะใส่เบิ้ลถ้ารุ่นเบิ้ลถือว่าปังเนาะจ้ะ หนึ่งหนึ่งกับสองสองมาเบิ้ลสี่สี่โอ้โหเลขเบิ้ล คำนวณได้อีกตัวไปอีกตัว สำหรับสองตัวล่างจะหนึ่งสี่พลาดไปรอบ วี ไอ พี จะสามตัวบนของเฮาถือว่าพลาดไปเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้คือจับคู่เข่าสองน้อยจะน้อยพิเศษกับน้อยปกติจ้า สำหรับเด่นแปดวิ่งรูดแปดมื้อนี้หายจ่อยเนาะแปดบ่มาสักกะตัว เด่นสองรูดสองของเฮาโอ้โหเสียดายสองหนึ่งกับสองสามเนาะ สำหรับ วันที่ยี่สิบเก้ามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากกับแนวทางฮานอยมัดรวมแนวทางของเฮามื้อนี้สีมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นอีกทีหนึ่งละกันจะจังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจากแนวทางมีเข่าแล้วก็ มีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจะถามมักถ้าชอบค่อยตามจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับวันนี้น้อยมัดรวมเด่นไปที่สามแปดวิ่งลูดจ้า เมื่อวานนี้สองกับแปดแปดบ่มามาสองมื้อนี้สามกับแปด ลุ้นกันจ้าจับคู่สาม ห้า สามหก สามเจ็ด คู่เด่นสามแปด สำหรับเด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองเลขเบิ้ลจ้า สำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้ไซเบิ้ลถ้ามักจะชอบพิจารณาเบิ่งได้จ้ามื้อนี้สามโซนสองโซน อ่าห้าน้อยเด่นห้าน้อยแต่ละรอบจ้า น้อยเฉพาะกิจ น้อย Vip ชนกันอยู่ที่สามสามสำหรับเด่นน้อยรอบเฉพาะกิจกับ น้อยรอบปกติแล้วก็น้อยรอบ Vip ชนกันอยู่ที่สองสองเพราะฉะนั้นเบิ้ลมื้อนี้คือสามสามสองสองแอจอยคอสามสามจ้ะสำหรับสองสองนี่คือ กัน ว่างให้สองสามวันติดแล้วเนาะ อ่ะมื้อนี้ไซเบิ้ลจะขอเอาสามสามพอ เฉพาะกิจ เด่นสาม Vip เด่นสาม สามโซนจะสำหรับสองนี่คือเฉพาะกิจปกติแล้วก็ Vip ส่วนสองสองตามมักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จะไซเบิ้ล กันจ้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง อ่ะหนึ่งสามชุดกัน สามสองชุดกัน สามตัวบนจ้า สามเก้าห้า สามเจ็ดหก เจ็ด สามสาม สองสองแปด ตัวเน้นจ้าสามตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่ เจ็ดสามสาม สามเก้าห้ากันเน้นไปที่หนึ่งสาม เจ็ดสอง เบิ้ลสามสาม เด่นแปดวิ่งรูดแปดขอเน้นไปที่แปด แปดสอง แปดเก้า สามจ้า สาม สามเจ็ดสามแปด สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ยี่สิบเก้ามื้อนี้คือตามนี้เลยจะมัดรวมนี่คือแอดจอยไฮซีน้อยจะเฉพาะกิจถึงวีจ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในสามรอบอันนี้ก็ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้า หามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางจะทามักถ้าชอบคอยตามเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า